นี่คือสิ่งที่เด็กคนหนึ่งนะอยากจะทำแล้วก็สิบขวบเองนะเจอเจอสิ่งต่างๆมาแล้วก็สามารถที่จะช่วยนะได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ใหญ่ที่ทำขึ้นอีกนิดหนึ่งก็จากความสามารถของหนูที่มีจากครอบครัวที่เป็นครอบครัวร้องเพลงนี่แหละแต่ความเป็นหมอลำอะไรต่างๆก็ไม่ได้ง่ายเลย จะให้ ผ่านเกมนี้ไป ไม่มีเวลาจับ สามเพลงประเด็นก็คือ ให้ฟัง ไม่บอกอะไรเลยทีละเพลง หนูฟังเสร็จชื่อเพลงอะไร คนร้องเป็นใคร ทีละเพลงถ้าถูกไปเพลงสอง ถูกไปเพลงสามจบ ถ้าเกิดว่า ถูกจะมีเสียงนี้ส่งเสียงหน่อยสิ ถ้าอย่างนี้แปลว่าถูกแต่ถ้าเงียบ หายไปเลย นะใจเย็นๆนะลูกนะ นะเอารับพรก่อนดีกว่าคุณพ่อคุณแม่ใครจะพูดก่อนว่าวิธีการจะต้องทำยังไงตั้งสติยังไง
ขอให้หนู ร้องไปกับเพลงในใจนะลูก แล้วก็นึกว่าเป็นเพลงนั้นเป็นเพลงอะไร
อ่า
แล้วเราจะรู้จักว่านักร้องคนนั้นเป็นใคร
ไม่มีเวลานะ อ่า
ให้ประสบผลสำเร็จเด้อลูกเด้อ
นะให้ฟังให้ได้นะ
ฟังให้ได้
จับให้ดีๆ
อือ อีหล่าเก่งอยู่แล้วตั้งใจ
โอ้
สู้เลยลูก
สู้เลย
ชนะอย่างเดียว
ชัดๆเอาน้องไข่มุกว่าไงวิธียังไง
<laughs>
ถ้าพี่พินมีความสุขหนูก็มีความสุขค่ะ
เออแต่ตอนมีความเครียดอะสิ โง่เนอะเอาเพราะว่าน้องก็มั่นใจว่าเรามีความสุข พร้อมเมื่อไหร่บอกมา
พร้อมค่ะ
เออเพลงที่หนึ่งนะไม่มีเวลาเลยถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งตอบนะเอาชื่อเพลงแล้วก็นักร้องด้วยท่านผู้ชมลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ได้กำลังใจและก็คำแนะนำดีๆจากทุกคนในบ้านแล้วครับ แต่น้องสายพิณยังคงดูไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ กับการทายชื่อเพลงและก็ศิลปินให้ถูกต้องทั้งสามเพลง ถ้าทำได้ก็รับของปันสุขกลับไปเปลี่ยนชีวิตได้เลยครับ
พร้อม เพลงที่หนึ่งมาครับ อุ๊ยหยุดซะแล้ว เอาละเอาอะไรก่อนชื่อเพลงหรือว่านักร้อง
เอาชื่อเพลงก่อน
ชื่อเพลงว่า
ถ้าอายบ่สนน้องบ่อนุญาตให้จีบของปายกนกพรค่ะ
โอ้โห ใจจะขาดโอ้โห ไม่มา ถูกต้อง เสียงกิ่งติ้งติ้งติ้งก็ยังไม่มาแต่กินนี่ลุ้นไหมลูก ไม่มาสักทีใช่ไหมโอ้โห หนูว่ายากหรือง่ายตะกี้เพลงแรก
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
เพลงสองอะหนักกว่านั้น ยากขึ้น แล้วมันจะแป๊บเดียวด้วยนะพร้อมนะครับมีทั้งหมดสามเพลงนะเพลงที่สองพร้อม มา
ชื่อเพลงว่าผาแดงของน้องของต่ายอรทัยค่ะ
ฟังเสียง โอ้ ถูกต้องสองแล้วสองแล้ว โอ้ยเพลงนี้ยากไหม
ไม่ค่อย
ไม่ยาก ยากสุดคือเพลงนี้แหละ เพลงที่สามพร้อมนะ เพลงสุดท้ายแล้วนะตั้งสมาธิดีๆมาครับ หมดหยุดแล้วยากแล้ว ยากแล้ว
<laughs> ยากแล้ว
ผิดอดเลยนะ เพลงชื่อ
ตอบถูกไม่มีพลาดมาสองข้อแล้วครับเหลือเพียงข้อสุดท้ายมาเอาใจช่วยให้น้องสายพินผ่านข้อนี้ไปให้ได้กันครับ
ผิดอดเลยนะ เพลงชื่อ
จือบอ
ศิลปินคือ
ของก้านตองทุ่งเงินค่ะ
คือ ถูกต้อง
เพราะใจที่อยากจะสู้เพื่อครอบครัวน้องสายพินครับฝ่าฟันโจทย์ในวันนี้จนได้แบบนี้ก็รับของปันสุขกลับไปเปลี่ยนชีวิตได้เลยครับ
โอ้ย จั่งแม่นผมเป็นนางฟ้ามาโปรดอีหลีเนาะอีหล่าน้้อใจหลายหลายเด้อลูกเด้
โอ ให้เจริญเจริญเด้อลูกเอ้ย
อ
เออใหญ่มากก็เป็นคนหูผู้ดีใหญ่เพิ่นได้สร้างให้มันเป็นคน
ให้อีหล่าก้าวหน้าขึ้นสูงสูงเด้อลูกเด้อ
ดีในสังคมเลย
ถ้าหนูโตขึ้นมา หนูจะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีที่สุดค่ะ
นะนี่คือสิ่งที่เด็กคนนี้นะ เจอเจอจากความจริงแล้วก็ตั้งปรารถนาไว้จะกลับมาดูแล ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่ของเขานะให้ได้แล้วทุกๆคนก็จะช่วยกันก้าวเดินจับมือจูงกันไปแบบนี้นะครับปันสุขไปทั้งหมดวันนี้นะครับหนึ่งแสนเลยนะครับมอบให้ยินดีด้วยนะครับส่งพลังให้กับทุกๆครอบครัวด้วยนะปัญญาปันสุขแบบนี้นะครับขอบคุณสวัสดีครับ
ผ่านมันไปอีกวันกับความทรมาน จุดมุ่งหมายที่ฝันยังไกลเหลือเกิน เหมือนเส้นทางที่เราเลือกเดิน ไม่เห็นเลยแสงสว่าง เจ็บกับความผิดหวังมาไม่รู้กี่ครั้ง เพื่อนที่เป็นกำลังใจก็คือน้ำตา ที่รินไหลเป็นทางลงมา ช่วยเยียวยาปลอบใจวันไหว ร้อง ร้องไห้หากวัน นี้ ไม่ใช่วันที่ดี พรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มต้นใหม่ ฉัน ยังหายใจ ไม่เป็นไร บอกใจเอาไว้จงพยายาม จะพ่ายแพ้กี่ครั้ง จะผิดหวังกี่หน ต้องขยันอดทนอีกเท่าไรก็ตาม จะเปลี่ยนน้ำตาเป็นนิยาม ของความปลื้มใจเมื่อฝัน ได้เป็นจริงสักวัน
ผมจะเริ่มต้นกับคลิปครับ ผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะจะไม่เหมือนเราก็ทำเค้กครับ คลิปนี้มีคนชม เจ็ดล้านวิวแล้วนะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นโรคทาลัสซีเมียทำให้ร่างกายนั้นเติบโตช้ากว่าคนปกติ ชีวิตประจำวันเดินก็เหนื่อย
อ๋อเจ้าต้องไปให้เลือดเจ้าถึงแบบจะมีแรง
ครอบครัวยากจน พ่อแม่จากทำนาก็ทำไม่ไหว เปลี่ยนมาขายของชำคุณนุตู่ก็ช่วย
เจ้า
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
แต่อยากช่วยหาเงินมาคิดทำเค้กทำเค้กมันต้องมีมีเครื่องมือมีอะไรนะ
เจ้า
มีไหม
ไม่มี
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ใช่หม้ออบลมร้อนตัวเดียวที่บ้านเจ้า
แล้วเริ่มขายอ่ะถ่ายรูปลงเฟซเลย
เจ้า
หนึ่งวันผ่านไปขายได้ไหม
ขายไม่ได้
ห้าวันผ่านไป
ยังเจ้า
อุปสรรคในการใช้ชีวิตเยอะมากนะกำลังใจทำไมถึงมีมากล่ะ
เป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจให้สู้
ให้สู้
แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด